สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ เราได้มีโอกาสไปนั่งรถไฟลอยน้ำไปเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แบบไปเช้าเย็นกลับนะคะ ซึ่งเป็นรถไฟเที่ยวพิเศษ ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ร่วมมือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเชิญชวนประชาชนร่วมเดินทางสัมผัสลมหนาว เส้นทางอันซีนหนึ่งเดียวของเมืองไทย ไม่รู้หนาวหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเหงื่อโซกเลยค่ะ <laughs> แล้วรถไฟลอยน้ำนี่นะคะ เขาก็จะจัดแค่ 3 เดือนเท่านั้น ก็คือเดือนนี้ไปจนถึงเดือนมกราคม 2516 ในทุกๆวันเสาร์และอาทิตย์ ไอ้ที่เราตื่นเต้นมากเนี่ยนะคะ ก็คือว่า รถไฟอ่ะที่นั่งที่เราจองได้เนี่ย มันคือ โบกี้นั่งและนอนปรับอากาศชั้น2เนาะ แล้วเราก็เห็นสภาพแบบเฮ้ย มันดูไม้ใหม่อะไรอย่างเงี้ย ไม้ใหม่จากรีโนเวทนะเพื่อนๆไม่ได้แบบว่าซื้อรถไฟใหม่อะไรอย่างเงี้ย เป็นไอ้นี่หรือเปล่าว่า JR Hokkaido รุ่นคิฮะหรือเปล่า เฮ้ย มันจะเป็นปฐมฤกษ์ของเราที่เคยได้นั่งรถไฟที่แบบเอามารีโนเวทครั้งแรกอะไรเงี้ย เราก็เลยถามพี่ๆเจ้าหน้าที่บนรถไฟอะนะ เขาบอกว่าไม่ใช่ มันเป็นรถไฟมือสองของ JR West จากญี่ปุ่น คือคราวที่แล้วเนี่ยเอามารีโนเวททาสีแดงสวยงามอะไรเงี้ย มันก็สวยจริงนะเพื่อนๆ มันก็ดูน่านั่ง แล้วบรรยากาศข้างในเนี่ยมันก็ดีนะ สภาพกว้างขวางนั่งนอนสบายเลยค่ะ แล้วแอร์เย็นเฉียบเย็นจริงๆ แล้วก็จะมีตัวแบบไฟอย่างเงี้ย สมมติถ้าเพื่อนๆจะอ่านหนังสืออย่างเงี้ย มันก็มีแบบเปิดไฟได้ มีที่ชาร์จแบต มีแบบเหมือนปลั๊กบ้านเลยค่ะ ติดไว้อยู่ตรงข้างล่างอะนะคะ ก็สามารถชาร์จแบตได้ก็สะดวกสบายดีค่ะ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆ ขอบอกเลยว่ามันเกินคุ้มกว่าที่เราจ่ายไปมากนะคะ เพราะว่านอกจากเนี่ยที่เราได้สัมผัสบรรยากาศแบบรถไฟลอยน้ำกลางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยด้วยตาตัวเองแล้ว อันนี้ประทับใจสุดๆด้วย อากาศวันนั้นเนี่ยมันก็คือดีเพื่อนๆ มันไม่ได้แบบว่าฝนตกเนาะ แล้วแบบฟ้าใส ลมอ่ะมันก็เย็น มันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยร้อนแสบผิว อันเนี้ยดีดีเลิศประเสริฐศรีมาก แล้วก็บรรยากาศในรถไฟอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่พี่ๆอะค่ะ ไกด์ที่เขาจะอธิบายว่าจะจอดที่นี่นะให้เวลากี่นาที แล้วก็มีการร่วมสนุกเนาะ เขาก็จะมีแบบของขวัญที่ระลึกให้อะไรเงี้ย เราก็เป็นหนึ่งในผู้โชคดีเพื่อนๆ เราได้แบบว่าสแตมป์100 ปีสถานีกรุงเทพอะไรเงี้ย ก็ดีใจนะ แบบ ขึ้นรถไฟมาก็จับฉลากแล้วเป็นผู้โชคดีได้อะไรเงี้ย แล้วก็มีแบบกิจกรรมมากมายค่ะ ที่เราได้ไปเนาะ เช่นไอ้บ้านกล้วยและไข่อะค่ะ ก็จะมีแบบสวนดอกทานตะวัน มีหนุนนั่นนี่ แล้วก็ได้ไป ไร่ซับประยูน มันจะเป็นแบบว่าสวนเฟิร์นก็ธรรมชาติดีเพื่อนๆก็ให้อาหารสัตว์นู่นนั่นเนี่ยค่ะ คราวนี้เราก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ได้ซึมซับบรรยากาศของเราค่ะ ที่เราถ่ายมาเนี่ยคือบรรยากาศเรียลสุดๆของทริปนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ สามารถจะยังจองได้อยู่ค่ะ จนถึงเดือนมกราคม เนาะ แล้ววันนี้ค่ะ เราไม่กวนเพื่อนๆแล้ว เราอยากให้เพื่อนๆได้ซึมซับบรรยากาศดีๆเหมือนเราอะนะคะ เอาละค่ะ ขอให้พลังดีๆจงมีแก่เราทุกคนในการใช้ชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ อร่อยไหมคะ
สวัสดีทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับนะคะ สู่ขบวนรถนำเที่ยวเขื่อนป่าสักนะคะคันนี้เป็นคันที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าจุดแรกที่ขบวนรถจะจอดแล้วให้ท่านลงไปถ่ายรูปคือจุดชมวิวกลางเขื่อน ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนได้บ้าง ตอนนี้เดี๋ยวเราชมวิวกันก่อน แล้วก็ เดี๋ยวเราจะแจกตอนท้าย
10 บาททางนี้กันเลย 10 20กันเลยนะจ๊ะ
ทานได้นะคะ
20 20
3 ขวด 20ค่ะ3 ขวด 20
สามกำแล้ว เออสามกำแล้ว เออสี่กำ50 บาทนะกี่บาทนะ บาทนี้50 60 70ขอ30 บาท
ตาก็ไม่ค่อยดีหรอกจ้า ข้าวเหนียวปิ้งอัน5 บาทนะจ๊ะไส้เผือกไส้กล้วยจ้า
ละ20 บาทครับเมี่ยงคำมีกะเพราไก่มีข้าวไข่เจียวครับเชิญครับ
ข้าวเหนียวปิ้งอัน5 บาท กระเดา10 บาทค่ะ กระเดามันนะคะ
อืมอร่อย
ไม่มีแดด ใช่ ใช่มาแดดอย่างเงี้ยแดดแรงกว่านี้ด้วยนะแต่หนาว
นะครับทางด้านหลังที่อยู่รถเขื่อนป่าสักนะครับจะมีรถตู้ให้บริการนะครับทางท่านนะครับ เที่ยวนอกเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ
ก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
8 คน 560สแกนได้เลย
โอเคครับ
เข้าในก่อนนะครับ
ขึ้นรถไป
ขอให้รถจอดอยู่ที่ไหนครับ